สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และนี่ก็คือเกม เอส ซี จี GOnline ตอนนี้เรากำลังมาชมการถ่ายทอดสดของคู่แข่งระหว่างไทก้าหรือแม็กหรือชัยโย สิบสาม หรือก็คือคุณชอชัยนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ คุณชัยโดนแม็กฟันอย่างง่ายดาย แต่คุณแม็กก็ไม่ยอม แต่คุณชัยก็กำลังหาเปรียบทาง หาเปรียบ หาเปรียบทาง แล้วยิงไป ยิง ยิง เขาจะยิงตลอด เพราะว่าที่เขาใช้นั่นคือ Heavy Arms Heavy Arms Gundam Heavy Arms Custom และอีกฝ่ายหนึ่งก็คือ Gundam เฮียอะไรไม่รู้ครับจำชื่อไม่ได้อ๋อครับ ตอนนี้คุณชัยได้ไปห้าคะแนนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอการ reload ของคุณแม็กนั่นเองนะครับ หรือก็คือการนำประตูหนึ่งต่อศูนย์นั่นเองทุยโอ้เลยครับ ตอนนี้คุณชัยก็ยิงใส่คุณแม็กเข้าไปเต็มๆแล้วนะครับ โอเคครับ คุณชัยต้องอยู่นิ่งๆในการใช้ในการปืนกลของ Heavy Arms นะครับ โอ้ต่างฝ่ายใช้ เอส พี พร้อมกันนะครับ เพราะว่าตามจริงคุณแม็กเข้าไปก่อนแล้ว แต่ว่าคุณชัยที่ใช้ไปนั้นไม่ได้ต้องการให้เพื่อเพื่อผลประโยชน์อะไรใดทั้งสิ้น แต่เพื่อป้องกันในการโดนเสียเสียชีวิตนั่นเองนะครับ โอ้โห คุณชัยก็ได้ไปอีกประตูหนึ่งแล้วครับทุยได้ไปอีกห้าคะแนนรวมเป็นสิบคะแนนแล้วนะครับ คุณชัยโย และอีกไอ้นี่ทำ <laughs> อะไรครับเอาละครับ คุณแม็กมาแล้ว คุณเอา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 เดี๋ยวแป๊บสักครู่นะครับ โอเคครับจัดการเรียบร้อยแล้วเอาคุณชัยโดนฟันโดนยิงทิ้งไปแล้วนะครับ ตอนนี้คุณแม็กกำลังไล่เรียกตามมานะครับ อ่าไอ้นี่ก็ไม่หยุด เอาแล้วครับ เรามาดูคุณชัยต่อ คุณชัยตอนนี้อยู่ไหนครับเนี่ย คุณชัย คุณชัยอยู่ไหนครับ คุณชัยอยู่ไหนครับ คุณชัยครับ คุณชัย คุณชอชัยครับ โอ้ คุณชัยอยู่นั่นเองครับ เขากำลังหลบมุมเพื่อเตรียมยิงปืนกลของเขาไปใส่คุณแม็กนะครับ ตอนนี้คุณแม็กกำลังวิ่งเข้าไปเพื่อจะไปฟันเขานั่นเองนะครับแล้วตอนนี้เขาคุณชัยได้ใช้ New Type Festival หรือคือไอตัว T นั่นเองครับ ถ้าใครเล่นคงจะรู้นะครับเอาละครับ ตอนนี้คุณชัย